กินจุ้มกินซุมอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า กะย้อนว่าพวกป้าๆในซอยเนาะค่ะ เพิ่นพากันถืกเลขถืกเบอร์กันจ้า ก็เลยเอาเงินให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ไปซื้อแนวมาเฮ็ดปันกันกินจ้า มื้อนี้เพิ่นรีเควสมาว่าเป็นตำไทยกุ้งสุกนะคะ แล้วก็มีตำถาดทะเลรวมแบบเวอร์ๆเลยนะคะ ใส่ตงใส่ตีนไก่ไปด้วยเยอะแยะมากมายเลยจ้าทุกคน มื้อนี้ตำไปสองตำ พวกป้าติ๋มพี่อำพรเนาะค่ะ เพิ่นพากันถืกเลขหญิงเอ้ย พวกป้าๆยายๆเพิ่นหมานๆกันทุกคนเลยจ้า งวดหว่างหนึ่งหั่น ก็เลยรู้ข่าวว่าชุมฉันขายส้มตำนำเนาะจ้า ก็เลยแบบว่าอยากหนุน เพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่ทันได้ปิดร้านพุ้นละ
แซ่บ
หลายนัวหลายเนาะจ้า ก็เลยสิตำออกไปกินจุ้มกินซุมนำเพิ่น มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดหรรษาคือเก่าเนาะจ้า ในซอยลมเย็นเย็นจ้า ช่วงนี้ฝนตกยามกลางคืน ตื่นเช้ามาละลมโชยเย็นๆ บรรยากาศดีดีจ้าทุกคน ตำมื้อนี้ตำสองครกเลยเด้อจ้า ครกแรกผ่านไปแล้วเนาะจ้า ตำไทย ครกที่สองสิเป็นตำมั่วตำซั่วบ่หรือจั่งใดยังว่าหญิง ตอนแรกตั้งใจกับหญิงเปิ้ลเนาะค่ะ หญิงเปิ้ลเป็นคนตำ ตั้งใจว่าสิตำบักหุ่งแบบหล่อนๆเอานะคะ หญิงเปิ้ลเพิ่นจักได้เครื่องมาแต่ไส ตีนไก่เอย กุ้งสุกเอย กุ้งสดเอย หน่อไม้เอยเนาะจ้ะ ก็เลยสิใส่แบบว่าจุกๆไปเลยนะคะ ตำเป็นตำถาดเป็นเครื่องเคียงออกไปกินทางนอก มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ FC คนใดแวะผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้ๆซอยซุมสันอยู่ เห็นพระถาดตำบักหุ่งซุมสันกางกินอยู่ข้างทาง แวะมากินมาซิมนำกันได้เด้อจ้าทุกคน บรรยากาศดีดีจ้ามื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแลงเนาะค่ะ พากันกินแบบว่ารับลมโชยเย็นๆนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ ทักข้อความของเฮาได้เลยเด้อจ้า หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เป็นใดเนาะสีสันตำบักหุ่งมื้อนี้ เป็นตาจวดจาดฟาดบึ้มผ่านบ่ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ น้ำลายเหยนำอยู่บ่ อยากรู้คือกันเด้จ้าเพื่อนๆจ้า ว่าช่องอื่นเพิ่นพากันกินตำบักหุ่งทุกมื้อคือชุมฉันบ่ คลิปมื้อนี้ยังบ่ทันได้มีอ้ายชัยเหวงเด้อจ้า ชวนลาวลงมากินนำอยู่หญิง ลาวย้านลาวอดน้ำเก๊กฮวยบ่ได้ ลาวก็เลยบ่ลงมา เจ็บคอยังทันได้เซาอยู่จ้า หน้าตาเมนูอาหารของเฮามื้อนี้ พอสิยั่วน้ำลายพี่น้อง FC ได้อยู่บ่น้อ มีตำไทยหนึ่งจาน แล้วก็มีตำถาดหนึ่งถาดนะคะ จุกๆ ใหญ่ๆ เวอร์ๆ เลย อันนี้ก็เป็นลูกค้าของเฮาจ้า ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกจ้า บอกว่าเอาไปตำกินแซ่บหลายนะคะ เป็นเส้นขนมจีนแห้งของกินนัวครัวบ้านๆ ของเฮานี่แหละเด้อค่ะทุกคน สำหรับ FC คนไหนนะคะ อยากทักสั่งซื้อไปลองทานก็ทักแชทเข้ามาได้เลยจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า พระถาดแรกเป็นขนมจีนน้ำข้าวปุ้นปลากระป๋องของเฮาเหลือตั้งแต่ยามตอนเที่ยงเนาะค่ะ พากันเฮ็ดกินเที่ยงยังบ่หมด ฉันก็เลยกอยออกมากินทางนอกหญิง ก็จะมีตำไทยแล้วก็ตำถาด ตำถาดก็หลากหลายอย่างจ้ะ มีตีนไก่ มีหน่อไม้ มีหมูยอ มีกุ้งสุก มีกุ้งสด โอ้ หลายอย่างครบเครื่องแฮงจ้ะทุกคน มาแซ่บๆ นำกันเด้อ กินหลายๆ คนจั่งแซ่บเนาะจ้ะทุกคน กินจุ้มกินซุมกัน ระหว่างที่ตำบักหุ่งอยู่นี่นะคะ ป้าติ๋มเพิ่นก็ไปทอดหมูออกมานะคะ กับนึ่งข้าวเหนียว หญิงเอ้ย ตายบาดไปกินตำบักหุ่งกำลังเผ็ดๆนะคะ นึ่งข้าวเหนียวบัดที่นี่ โอ้ย จวดจาดฟาดบึ้มอีหลีค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ความอบอุ่นของพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ในซอยเนาะค่ะ มีหยังเพิ่นก็เอาออกมาแบ่งมาปันกันกิน รู้สึกว่าโชคดีมากนะคะ ที่ได้มาอยู่ซอยนี้ ได้เจอเพื่อน เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีแต่คนแบ่งปันหญิงอุ้มชูกันไปเนาะจ้ะทุกคน ผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง ผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง เอามากินจุ้มกินซุม เอามาปันกันกินจ้า อบอุ่นไปอีกแบบจ้ะ บรรยากาศก็ดีนำจ้ะ ซอยนี่แบบยามเย็นตอนแลงนี่จิบน้ำเก๊กฮวย กินตำบักหุ่ง ชิลๆ แบบอยู่บ้านๆ เฮาเลยจ้า ที่สำคัญนะคะ ซอยนี้อุดมสมบูรณ์มาก ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กเยอะมากนะคะ ทำให้ซอยไม่ร้อนนะคะ มีหม่องนั่งเล่นชิลๆ ได้บรรยากาศไปอีกแบบจ้าทุกคน เป็นมุมผ่อนคลายเวลาหลังเลิกงาน หรือว่าเครียดๆ มาจากงาน ได้เจอตำบักหุ่ง เจอเพื่อน เจอพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ เพิ่นได้กินข้าวเหนียว ได้กินหมูทอดนำกัน รู้สึกอบอุ่นหลายๆ จ้าทุกคน ตำถาดมื้อนี้ก็แซ่บอีหลีจ้า บ่ได้กินโดนแล้วหญิง ตำถาดแบบนี้ส่วนมากก็จะตำคลุกเข้าไปในตำบักหุ่งเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยแยกออกหาผู้เพิ่นบ่มักเนาะค่ะ แล้วหญิงเปิ้นก็ตำรสชาติแบบว่าเผ็ดกำลังดี ไม่เผ็ดมากนะจ๊ะ ได้ข้าวเหนียวหมูทอดป้าติ๋มมาอีก บัดทีนี้หญิงเอ้ย แซ่บแซ่บจ้า เซาฮ้อนท้องเลยจ้าทุกคน มากินแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง พากันได้อิหยังกินแลงเนาะจ้า คอมเมนต์มาบอกกันแน่ รับชมคลิปวิดีโอเฮาจากจังหวัดใด อำเภอใด ประเทศใด คอมเมนต์มาบอกกันแน่เด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วหญิง มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณคอมเมนต์พลังบวก ขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้กันเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บเด้ อยากกินนำเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ ดีใจหลายๆ มื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ